พี่ไทยพี่ว่าอะไรนะ
เปาสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
พี่ไปไหนมานี่
ออกไปสู่โลกความเป็นจริงครับ
เอ้าพี่ดึงดราม่าอะไรเนี่ยพี่
ไม่อยากอยู่ในโลกสมมติครับ
พี่รีบไปบอกพี่ไข่หวานเถอะพี่ไทย
เออเออ
บอกใครว่าอะไรอ่ะ
ไอ้พวกผมคุยกันไม่รู้จะบอกเขาว่าไงนะแต่พี่ต๊อดจะไปปึบปับ
พี่ช่วยปรึกษาหน่อยได้ไหม
ปรึกษาว่าอะไร
คำปรึกษาได้ไหม
เพราะว่าผมมาคำพูดจะไปบอกนายกไข่หวานด้วยเนี่ยก็ก็ก่อนพี่ต๊อดตอมอใช่ไหมเขาบอกว่า เขาบอกว่าให้พวกผมอะไปบอกนายกไข่หวานด้วยว่าเขาจะไปบ้านพี่เอส
อ่าเพื่อจะไปคุยเนี่ย
ใช่แล้วเดี๋ยวพวกผมก็จะตอมอแล้ว
คือยังไงพวกมึงจะไปกันหมดเลยเหรอ
ใช่ก็ก็จะไปเตรียมตัวพี่รอผมรอพี่ไทยมารับ
แล้วพี่นี่แล้วพี่จะช่วยให้คำปรึกษาได้ไหม
ฮะ
ก็คือผมหาคำพูดจะไปบอกนายกไข่หวานใช่
พูดไป
ว่าว่าจะบอกยังไง
เออมึงก็ไม่บอกสิกูจะบอกกูเกี่ยว
ให้บอกว่าอะไรพี่ให้บอกว่าอะไร
มึงก็ไปคุยเองดิเกี่ยวอะไรกับกูอ่ะ
แล้วพี่เอ้า
เอาเกี่ยวเฮียอะไรกับกูล่ะ
ช่วยกัน
ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับกูล่ะกูก็คุยกันมึงก็คุยกันเองดิ
พี่เปาเป็นไร
เกี่ยวอะไรกับกูกูไม่เกี่ยว
ผมขอคำปรึกษาพี่ไง
ก็เพื่อพี่คนโตไง
กูกูไม่เกี่ยว
พูดอะไรไปมันจะไม่ดีเผื่อแบบพูดแบบไม่เรียงเรียบเรียงคำพูดไม่ค่อย
แม่ถ้าถ้าจะพูดตรงก็ยังไงอยู่เนาะพี่ไทยเนาะแบบ
ใช่
อ่าพี่พี่ต๊อดจะไปหานะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบฮะอะไรเงี้ย
อย่างน้อยมีผู้ใหญ่เข้าไปเออเขายังมีความไว้วางใจไง
หรือว่าเราจะบอกแบบอ้อมๆแบบว่า
มึงก็ไปพูดดิกูยืนฟังได้ไม่เป็นไรหรอก
พี่ต๊อดจะไปบ้านลุง อ่ะเอ๊ะแต่เขาก็จะไม่รู้อีกว่าพี่ต๊อดจะไปหาเขา เห็นไหมพี่พี่จะบอกว่าไงดีพี่ไทย
จะพูดว่ายังไง คือไข่หวานคือ อันนี้มีเรื่องธุระสำคัญเลยคือ บอสตอติเขาจะไปหาเพื่อไปคุยเรื่องการจีบเพราะเมื่อวานมีการ
แบบแบบนั้นมันกล้าดูไอ้นี่ไปพี่มุ่งมุ่ง
ไม่มึงก็ไปพูดเลยมันอยู่ไหนตัวตัวมันอยู่ไหน
กับตอมอไปแล้ว
ออกไปแล้วเขาเตรียมตัวแล้วพี่
อ๋อมันไม่รับโทรศัพท์อ๋อมันไม่อยู่ใช่ปะ มันก็ไปคุยดิ กูอยู่ได้กูอยู่ตรงนี้แหละ
เมื่อกี้ผมพูดแบบเมื่อกี้ไปมันก็จะไม่
คิดคิดดีๆพี่เดี๋ยว
ร้านจอดรถข้างในคาสิโนอ่ะพี่
งานคือมีก็จักเนี่ย
เอองานถึงแล้ว
งั้นงั้นเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวพี่ขอเช็คของลีนพาวเวอร์ก่อนละกัน
ได้ได้พี่
มันจะเป็นอยู่ตรงโรงพยาบาลเดี๋ยวของเราอะเวลาจำได้ใช่ไหมเดี๋ยวเรารอก่อน
จำได้จำได้
กูต้องไปพูดอะไรอ่ะกูต้องพูดอะไรกูต้องเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่ต้องพูดอะไรแต่พี่อะ
ช่วยคิดไงพี่ชาย
คิดคิดคำพูดบอกพวกผมหน่อยได้ไหมว่า
ว่า
ว่าจะไป พูดอ้อมๆให้เขาเข้าใจเนี่ยเออว่า ว่าแบบพี่ต๊อดจะไปหาเนี่ยจะไปพูดยังไงดี ถ้าถ้า
ถ้า
เดินไปบอกถ้าเดินไปบอกเลยว่าอ่ะ ไข่หวานครับพี่ต๊อดจะไปหานะครับ
จะรอจะรอ
มันแล้วไม่เข้าใจแล้วให้กูพูดว่ายังไงก็ก็มันก็นี่ไปแล้วไม่ใช่หรอ
ก็เดี๋ยวผมผมถามพี่อยู่เนี่ยให้ผมบอกยังไงก็คือไข่หวานเขายังไม่รู้มีแต่พวกผมเนี่ยรู้
มันก็ไปบอกสิเกี่ยวอะไรกับกูล่ะ
บอกพี่ช่วยคิดคำพูด
เอาคิดก็คิดกันเองดิเกี่ยว พูดว่าอะไร
อะไร
ก็ก็ก็บอกว่าพี่พี่ต๊อดจะไปหาพี่พี่ให้พูดว่ายังไงอ่ะก็แล้วแต่พี่อ่ะแต่
เต็มใจปะเนี่ย พี่จะพูด
แต่ให้ความหมายก็คือพี่ต๊อดจะไปหา
เขาจะไปคุยให้รู้เรื่องเกี่ยวกับ
ไปหาโอ ซี ใช่
นะใช่
แล้วนึงนะขอ enable enable
เพื่อเขาจะได้สมหวังเนาะแฟรงค์
พี่ดูชื่อทวิตผมดิพี่ไร
เออไออุ้ยเท่นะ
เน่
เพื่ออะไรอ่ะมันไม่ใช่เรื่องราวตอนขายคอมตอนนี้น้อง
โอเค
ความรู้สึกพี่มันสำคัญกว่าเรื่องการขายคอมน้องขายคอมขายขายขายคอมไม่ที่หลังเลย
พี่พี่อันนี้พี่ดูเหมือนพี่เครียดเรื่องอะไร
ไม่เครียดไม่เครียดพี่ปกติดีพี่ปกติดีพี่ปกติพี่ปกติเลยพี่ปกติเลย
รับรู้ได้ทุกเรื่องแหละ
แต่พี่เปาควรจะช่วยพี่ต๊อดพูดนะพี่
ใช่
พูดว่าอะไรวะ
ก็พูดบอกว่าจะไปหาเนี่ยไปหา โอ ซี น่ะ
เอองั้นเดี๋ยวกูไปกูไปยืนยันครั้งสุดท้ายก่อนแล้วกันว่าถ้ากู
ว่าอะไร
ถ้าไม่ใช่ถ้ากูไม่ใช่จริงๆอ่ะกูจะหลีกทางให้น้องกู
อันนี้พี่
อะไรอะไรพี่มาหลีกทางอะไรของพี่น่ะ
พี่คุยเรื่องเอ้า
อะไรก็กูต้องการความชัวร์ของกูก่อนไงถ้ากูไม่ใช่จริงๆอ่ะถ้ากูไม่ใช่จริงๆอ่ะกูจะหลีกทางให้น้องกูอยู่แล้ว
แล้วพี่จะพูดด้วยความเต็มใจหรือเปล่า
เต็มใจเต็มใจกูขอแบบเขาเรียกว่านมัสการสุดท้ายอ่ะที่จะขอถามอ่ะ
เขาไม่ได้เป็นพระพี่
นมัสการสุดท้ายที่เขาถามอ่ะ
อ่าผมลองฟังของพี่ก่อนละกัน
อ่าอ่า
ใครอยู่ไหมครับใคร
ว่าไงคะติดต่อเรื่องอะไรคะ
คือจะ
โอ้โหติดต่อเรื่องอะไรคะ
โอ้โหดูอะไรนะเขาเรียกว่าห่างห่างเหิน
มันทำไมมันดูห่างเหินจังครับอันนี้พี่เปาเองครับพี่เปาเองครับ
ตอนที่ค่ะพี่เปาไข่พับจออยู่นึกว่าแก๊งนั้นติดต่ออยู่
พับจอเหรอครับ
แต่ไม่ได้เปิดใจ
ใช่ค่ะใช่ใช่
อ๋อ
ไม่ค่ะพี่
พี่พอดีพี่จะมาถามอะครับเป็นครั้งสุดท้ายแล้วครับจะแบบจะได้แบบไม่ต้องแบบมีเรื่องมีราวให้มันแบบตอยงตอแยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะ
คือคือพี่ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ
พี่ไข่ครับรถขึ้นไม่ได้
โอ้โหรถมึงขึ้นไม่ได้มึงกด F สิมึงกด F มึงกด F มันขึ้นได้แล้วน้อง
อันนี้ไม่รู้คิวเลยใครปล่อย
เออเออเออใครปล่อยมันมา
มึงกด F สิมึงปลดล็อกรถหรือยัง
เออแค่นั้น
โอเคเอามันแต่งตัวเป็นแฝด
โอ้โหมึงกด F สิวะ
พี่ก็อย่าลืมเรื่องบอสตอตตินะพี่
เออเขาให้เขาเคลียร์ก่อนพี่ชาย
ก็เนี่ยครับจะมาถามแบบครั้งสุดท้ายครับ ว่าแบบ แบบ เอ่อคือจะพูดยังไงดีครับแป๊บนึงกินน้ำก่อนแป๊บนึงครับ เอ่อคือ ฟังอยู่ไหมครับ
ฟังอยู่ค่ะ ฟังอยู่
คือพี่เปาไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ใครมาครับออกแรงสองคน
ได้ครับ คนไหนอ่ะ
มึงออกไปเลย
นุ่น
เออขอโทษครับน้องขอโทษครับ
สวัสดีครับ
เขาว่าดีพี่ด้วย
ผมไม่ได้ออกพี่
คุย
เลสเปก
มันรู้ความบ้างไหมวะ
ด้วยนี่ว่า
มันไม่รู้ความเลยว่ะมัน
พี่ก็น่าจะรู้คำตอบอยู่แล้วหรือเปล่า
ไม่พี่ต้องย้ายไปครั้งสุดท้ายไงพี่จะไม่ยุ่งอีกไงเออ
โอเค
ชัดเจน
จะได้เคลียร์ไว้
เอาเอาแบบชัดเจนเอาแบบเคลียร์
นครบาลไม่ค่อยรู้ความต่อยเล่นกันตรงนี้มันรบกวนพี่ชายกูอีกเสียสมาธิกูพี่ชายกูจะแต่อยากได้ยินแต่เสียงน้ำตาไม่ได้อยากได้ยินการต่อยตีอ่ะ
อืม
ไม่ค่อนครับ
โอเค
อันนี้พี่ก็ต้องยิงคำถามใหม่นะเพราะว่าเรื่องเขาในหัวเขาเยอะมากเลยอะ
อืมได้ได้ได้
ที่กินน้ำไม่ชื่นใจก่อนพี่
พี่แพมไม่พี่ผมออกเองพี่นะเดี๋ยวพี่จ่ายคนอื่นออกจ่ายเท่าไหร่น่ะสองแสนห้า
ไปซื้อบัตรมาร้าน เอ่อร้าน
กูต้องพูดเกี่ยวกับอะไรเนี่ยกูไม่เข้าใจ
นี่ไงก็ช่วย ต็อตติเขาจะไปหา
ไม่ก็ก็ไอพี่เปาเขาเคลียร์ก่อน
อ่าไม่เขาก็ถามเรื่องของเราต่อเลยไง
พี่ถามพี่พี่ถามพี่แบบครั้งสุดท้ายไงถ้าพี่ก็พี่ก็ไม่ถามอีกไง
โอเคโอเคโอเค
อันอันนี้ว่าไงคะ
ไม่ได้ติดต่อเรื่องอะไรนะ
เราไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าบอกอีกรอบได้ไหมเพราะว่า พี่เปาน่าจะอยากพูดใหม่
อ๋อเขาจะถามว่า แบบแป๊บนึงครับกินข้าวแป๊บนึงครับ กินข้าวอยู่ คือ สรุปว่า แบบ แบบ พี่เปาไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่อะไรหรอ
อะไรนะครับ
ไม่ใช่อะไรหรอคะ
ไม่ใช่อะไร
มึงไปเบรกพวกที่กำลังจะวิ่งขึ้นมาก่อนนะเพื่อน
ไม่ใช่อะไรหรอ เออแบบไม่ใช่ครับไม่ใช่คนที่ชอบอะไม่ใช่คนที่แบบแบบ เขาเรียกว่าอะไรครับอยากที่จะแบบคุยด้วยอะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับพี่ขายได้ยังครับพี่
น้องน้องน้องออกออกออกมา
น้อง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 
พี่ไม่ไม่กำลังกำลังกำลังไล่ให้อยู่กำลังไล่ตอนนี้พี่ยืนยังเดินไล่
ได้ครับได้
นี่ position
แม่งขยันวิ่งจัด
ขยันสงสัย
คือแบบไม่ใช่คนที่จะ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 แบบเขาเรียกว่าอะไรจะคุยต่อใช่ใช่ไหมครับหมายถึงว่าประมาณนั้นนะครับ
คุยต่อ
ไม่รู้จะพูดยังไงครับไม่รู้จะ
คุยคุยได้ค่ะพี่เปาก็ ไม่โกรธเกลียดอะไรกันไม่ใช่หรอ
ก็ไม่ได้โกรธเกลียดอะไรครับแต่แบบมันแบบมันไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรครับ เอ่อ พัฒนาครับพัฒนามากไปกว่านี้หรือเปล่า
อ๋อหมายถึงว่าแบบผู้ชายคนหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับแบบผู้ชายคนหนึ่งอะไรเงี้ยครับผู้ชายคนหนึ่งครับ
เออถ้าเป็นผู้ชายคนหนึ่ง ไม่ใช่ค่ะแต่ของพี่พิเศษกว่านั้นนิดนึง
พิเศษยังไงครับ
เป็นพี่ เหมือนพี่ชายเนี่ยเหมือนคนในครอบครัว
มิวสิก
โอเคครับ เข้าเข้าใจครับเข้าใจครับ ครับชัดเจนครับเคลียร์เคลียร์แล้วครับเคลียร์แล้วครับ
พี่เปาเพราะว่านั่นแหละค่ะไข่คุยกับ พี่ต๊อดที่เป็นเพื่อนของเพื่อนรักของพี่เปาใช่ไหมอันนี้ใครถามก่อนเป็นเพื่อนรักของพี่ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นน้องรักครับ
ไออ่าเป็นน้องรักของพี่แล้วไข่คุยกับน้องรักพี่แล้วจะมาคุยกับพี่เขาอ่ะพี่ที่เขารักก็คง
เข้าใจครับเข้าใจครับ
มันคงดูไม่ดีใช่ค่ะ
ครับเข้าใจคำตอบแล้วครับเข้าใจคำตอบแล้วครับไม่ไม่เป็นไรครับโอเคครับเคลียร์ครับเคลียร์
ใช่
อ่ะกูของเรื่องของกูเรียบร้อยละมีอะไร
โอเคพี่ไม่นี่พี่
มีเรื่องอะไรอีกให้กูช่วยอีกปะ
พี่โอเคใช่ไหมนี่
พี่โอเคพี่โอเคพี่โอเค
เนี่ยก็มีอีกเรื่องหนึ่งอ่ะพี่ที่ว่าเนี่ย
มีมีอีกเรื่องอ่ะเรื่องสุดท้ายอ่ะพี่
ใช่ เรื่องใช่
เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องที
เอาเรื่องพี่ต๊อดเนี่ยพี่
่ ใช่
อือฮึทำไมด้วยตอนทำไม
เอาพี่ก็บอกบอกให้หน่อยได้ไหม
ใช่
บอกว่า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 
ช่วยคุยหน่อยได้ไหม
ก็ก็บอกว่าพี่ต๊อดจะไปหา โอซี
อ่าเขาจะไปคุยอ่ะ
พี่
อ่าบอกว่าตอนจะไปหา โอ ซีงั้นเหรอ
ใช่ใช่พี่
อ่าใช่ใช่
เขาจะยอมเหรอมันมันจะไปเหรอแล้วเขาจะไม่แบบไม่ก้าว
ไปก็
เขาอ่ะเขาออกเกมไปแล้วน่ะ
เราจะไม่ก้าวล้ำไปเหรอหรือยังไงอะไรยังไง
แต่เนี้ยคือ ไม่ก็ก็พี่ก็ลองช่วยคุยก่อนช่วยถามก่อนได้ไง
อ่ะอ่ะอ่ะได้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 
ได้
เออ ใครครับ แล้วแล้วถ้า ถ้าน้องชายเขาแบบเออน้องชายพี่เปาพี่เปาครับไอ้ตอนนะครับแบบไปไปเจอ ข้างนอกได้ไหมครับ
พี่สาวน่าจะไม่ให้ไปเจอค่ะ
อ๋อเพราะอะไรครับเพราะอะไรครับ
น่าจะยัง ไม่ผ่าน หรือเปล่าเขาไม่น่าให้ไข่ไปเจอแล้ว
น่าจะเข้าไปคุยแล้ว
อันนี้อันนี้เขาจะไปคุย
เพราะเขาน่าจะเป็นห่วงไข่มาก
คุยด้วย
เขาเ
โอ
อ่ะ
ขาจะไปคุยกันน่ะพี่ไข่
เค
ใช่เขาจะไปคุยกันอ่ะใคร
มันก็ต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อนเปล่าเพราะไข่ก็น่าจะเชื่อฟังพี่สาวไข่ไง
ก็นั่นแหละเขาจะไปคุยกับเจ๊นั่นแหละ
ก็ก็ถูกก็ถูกต้องครับถ้าอย่างนั้นเชื่อเชื่อใจเชื่อเชื่อฟังพี่สาวก็ถูกต้องแล้วครับพี่มองว่าอย่างนั้นนะ อะไรที่มันดูแบบยังไม่เหมาะสมยังไม่ถึงเวลาหรือเพิ่งคุยอะไรอย่างเงี้ยครับอย่าเพิ่งรีบดีกว่าพี่ว่าอย่างนั้น
ไม่ พี่ พี่พี่ พี่ตอนเขาจะไปหาพี่แต้วพี่เอสแล้วก็พี่ตีอะพี่
ใช่ ก็คือจะไปคุยกับคนโตไว้ง่าย
ใช่จะจะไปคุยกัน
อะไรที่มันยังไม่ถึงเวลาไม่เหมาะสมมันไม่ควรก็นั่นแหละครับ พี่เองก็มองว่า ไม่เหมาะสมครับอันนี้พี่เป็นคนกลางนะพูดในฐานะคนกลาง
แต่พี่ พี่พี่เขาให้ไปให้ให้พี่ต๊อดไปหาพี่
ๆอ่าใช่คือเขาจะไปคุยกับคนโตไง
ฮะ
ใช่
ไปด้วยได้ใช่ไหมนี่พี่ว่างหรือเปล่า
ใครกูเหรอ
พี่อ่ะใช่
ไปวันไหน
ก็น่าจะถึงเช้าหรือเปล่าก็คุยตอนเช้าไปแล้ว
เอาไม่ไปไม่ไปไม่ว่างไม่ว่างพี่ทำงานงานงานพี่เยอะใช่ใช่
ไม่ว่างเหรอพี่ อืม
งานเยอะขนาดหันเลยอยู่ดีก็มีงานอ่ะ อยากทำงาน
งานกระทันหันเลยเหรอ
อืมอยากทำงาน
ไม่อย่างน้อยอาฝั่ง ปกติเขามีพี่ไปก็เออยังมีผู้ใหญ่ไปคุยด้วยกันไง
ใช่
อ่า
พี่พี่พี่ไข่น่าจะไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาก็บอกพี่ป้าว่าพี่พี่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะไป
ทำไมอ่ะถ้ากูไปแล้วไปแล้วกูกูต้องไป
คนโตไงเพราะไข่ก็เคารพพี่เหมือนพี่คนหนึ่งไงพี่
ไม่ได้ไปแล้ว แล้วแล้วถ้าไปแล้วกูต้องไปแบบไป ไปมองเขารักกันเงี้ยกูจะไปทำไมอ่ะถูกปะล่ะ
เอาพี่มันก็น่ายินดี
กูต้องไปกูต้องไปร้องไห้เหรอหรือว่าไง
ไม่ได้ร้องพี่จะไปร้องได้ไงเมื่อกี้
พี่ไทยพี่ไทย
ชัดเจนแล้วพี่
ชัดเจนแล้วไงชัดเจนแล้วไง
นี่ก็มีพี่ไปคนหนึ่งก็ต้องน่าจะช่วยได้
พี่
เยอะเลยนะ
พี่ไทยพี่ไทย
อ่ะ
พี่พี่ต๊อดเขาทักมา เขาบอกว่าเขากำลังจะออกแล้วพี่ก็ไปเตรียมตัวได้แล้ว
โอเคโอเค จะได้เตรียมตัว
มึงไปบอกเขาเลยมึงมึงมึงก็ไปพูดกับเขาดิว่าให้เขาออกไปเลยเจอเจอเขาไปเจอกันเลย
โอเคพี่โอเค
ได้ได้ได้
ปาพี่ไทยจะหาตอมอ
ครับพี่เปาเดี๋ยวเจอกันนะพี่
เออเจอกันเจอกัน
ครับพี่